พื้นที่สาธารณะเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะครับ โดยอบรมเครือข่ายนะครับ PCA หรือพัทยา Change
มากมากเลยครับ เพราะจริงไม่ใช่แค่
โอ้โห
เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 15 กันยายน ที่สนามกีฬาศูนย์เยาวชนเมืองพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานเปิดกิจกรรมดนตรีในสวน ครั้งที่ 3 โดยมีนายกฤษณะ บุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา นายไพรวัลย์ อารมณ์ชื่น รองประธานสภาเมืองพัทยา พร้อมสมาชิกสภาเมืองพัทยา นายเกียรติศักดิ์ ศรีวงษ์ชัย รองปลัดเมืองพัทยา รักษาราชการแทนปลัดเมืองพัทยา นายศิวัช บุญเกิด รองปลัดเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายกสมาคมชุมชนเมืองพัทยา สมาชิกชุมชนต่างๆ และนักเรียนจากโรงเรียนเมืองพัทยา 7 บ้านหนองพังแค และกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงเมืองพัทยา เข้าร่วมในกิจกรรม ด้วยกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงเมืองพัทยา ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากเมืองพัทยา มีภารกิจในการสร้างเครือข่ายและความร่วมมือกับองค์กร และหน่วยงานต่างๆ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของเยาวชน และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและท้องถิ่น ในการนี้จึงได้จัดกิจกรรมดนตรีในสวนครั้งที่ 3 ขึ้น ณ สนามกีฬาเยาวชนเมืองพัทยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่ ได้แสดงความสามารถทางด้านดนตรี และทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมทักษะการทำงานเป็นทีม และการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเยาวชน รวมทั้งส่งเสริมให้น้องๆเยาวชน และประชาชนชาวพัทยา ได้มีพื้นที่สาธารณะทำกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยนายกเมืองพัทยาพร้อมคณะผู้บริหาร และน้องๆโรงเรียนเมืองพัทยา 7 รวมทั้งชาวชุมชนเมืองพัทยา ต่างร่วมกิจกรรมร้องเพลง เต้นเข้าจังหวะ และทำกิจกรรมสังสรรค์ร่วมกันอย่างสนุกสนาน ถือเป็นกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วม และทำให้ห่างไกลยาเสพติดได้อีกทางหนึ่งด้วย
ก็มีทั้งท่านรักษาราชการปลัด มีรองปลัด มีทั้งท่านรองประธานสภาสมาชิกสภานะครับ แล้วก็ท่านรองนายกนะครับ มาร่วมกันนะครับที่จะสร้างสรรค์นะครับ พื้นที่สาธารณะเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะครับ โดยเราใช้ ดนตรีในสวนนะครับ เป็นตัวนำนะครับ แล้วก็จะได้มีโอกาสนำเด็กๆ เยาวชนนะครับ โรงเรียนของเมืองพัทยานะครับ ในโรงต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ มาร่วมสนุกสนานกัน แล้วก็ได้คนมีการไปอบรมเครือข่ายนะครับ PCA หรือพัทยา Change Agent จนทำให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นมาเป็น คณะกรรมการเนี่ยนะครับมีความเข้มแข็งแล้วก็ยังพยายามหากิจกรรมต่างๆนะครับ มาเพิ่มศักยภาพนะที่ไปตรวจคัดกรองมะเร็งนะครับ มดลูกนะครับใน คือกิจกรรมเนี่ยมันการจะเกิดขึ้นกิจกรรมอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องเกิดขึ้นจาก ความร่วมมือของทุกคนอย่างเงี้ยนะครับ
ไลฟ์สักหนึ่งรูปครับ
โอเค
สวยงามมากมากเลยครับ อ๋อจิ๋วมายืน
สุขเกินไป อยู่หนใดมา อาจง ขอรักจริงนะเพียงเธอ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.